สวัสดีครับ ผมชื่อนายจตุพร สุรเดช เลขที่ห้าชั้นมหกทับเจ็ดครับ ความต้องการแรงงานในปัจจุบันปัจจุบันและอนาคตครับ ตลาดแรงงานในปี สองห้าหกแปด กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีและโครงสร้างประชากร การเตรียมพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับที่ทั้งแรงงานและนายจ้าง ซึ่งข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ระบุว่า อัตราการว่างงานในประเทศไทยยังคงอยู่ในระดับต่ำที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีผู้ว่างงานประมาณ สามแสนแปดหมื่นสามพัน คน อย่างไรก็ตาม ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการปรับตัวของอุตสาหกรรมอาจส่งผลให้แรงงานบางส่วนเผชิญความยากลำบาก และยังส่งผลถึงการเลิกจ้างพนักงาน โดยอัตราการเลิกจ้างในช่วงปลายปี สองห้าหกเจ็ด เพิ่มขึ้น โดยมีจำนวน สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คน ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งสูงสุดในรอบ ห้า เดือน สาเหตุหลักมาจากการปรับโครงสร้างธุรกิจและการนำเทคโนโลยีมาใช้แทนแรงงานมนุษย์ในอนาคตที่จะมาถึง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะพัฒนาการของประเทศของปัญญา <coughs> ประดิษฐ์จะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ทั้งการแทนที่แรงงานมนุษย์ และการเพิ่มประสิทธิภาพของแรงงาน การเพิ่มขึ้นของค่าครองชีพ ท่ามกลางภาวะชะลอตัวของเศรษฐกิจนายจ้าง จะมองหาบุคลากรที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความยืดหยุ่น คล่องแคล่ว สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ครับ ขอบคุณครับ